ตอนนี้เบรกรถว่าวไปแล้วนะครับ เบรกไม่อยู่แล้วนะครับ ทุกคน ดูทางไปปางอุ๋งและบ้านรักไทย สุดจัดครับ
สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราจะเอาเวสป้านะครับคุณหนูจอมดื้อของเราที่แต่งเสร็จนะครับไปเที่ยวที่แม่ฮ่องสอน ส่วน Forza ของเราก็จอดนิ่งไปก่อนนะครับ
คือแบบ โอ้โห ขับรถเด็ก ต้องเผื่อเรื่องปั๊มเผื่ออย่างมากเลยครับ ปกติเราจะเจอกับทริปรถมอไซค์นะครับ แต่ว่าวันนี้นะครับเรามาเจอทริปรถพ่วงนะครับ อยู่บนเขานะครับ เส้นทางอำเภอเถินนะครับ นี่เลย พวกพี่ๆรถพ่วงนะครับ ขับกันหู โอ้โห ไม่รู้ว่ากล้องเห็นไหมนะครับช็อตเมื่อกี้นี้ โอ้โห โอ้โหเบียร์โอ้สุดยอด คือขี่มาเป็นแดดแดดอยู่ดีเจออย่างนี้โอ้โหงงเลยครับ ดูดิ สภาพหมวก คือไม่ได้เลยครับ ต้องเช็ดก่อนครับ คือมองไม่เห็นเลยอะเดี๋ยวเราจะให้คุณนายขี่นะครับ เนื่องจากไม่ไหวแล้วครับ เมื่อยขามาก มันเหยียดขาไม่ได้ครับทุกคน เติมน้ำมันให้เต็มถังนะครับ ก่อนขึ้นดอยอินทนนท์นะครับ นู่นเลยทุกคน นายจะพาไปที่ไหนต่อครับผม
ไปทุ่งดอกบัวตอง
นี่ครับ คุณนาย ขับไม่ไหวแล้ว
เหม็นไหม
<laughs> เหม็นไหมดิกำเบรกมาทั้งทาง ตอนนี้เบรกรถว่าวไปแล้วนะครับ เบรกไม่อยู่แล้วนะครับ เรามาถึงแล้วนะครับ ตอนนี้เวลาสี่โมงเย็น ออกบ้านตั้งแต่ตีสามอ่ะ โอ้โห เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่ามันคุ้มค่าขนาดไหน ไปดูกันครับ
นี่ครับคุณนายชอบฝั่งนี้ โอ้ ต้องลองมานะครับ อากาศตอนนี้ก็ประมาณ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด องศา ตอนนี้เหมือนจะป่วยแล้วด้วยผมอะ โอ้โห เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาว เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาว ก็เราไปพักที่ไหนต่อ
ปางอุ๋ง
อ่ะ เดี๋ยวเราไปปางอุ๋งกันต่อนะครับ ระยะทางอีกร้อยกว่าโล ประเด็นคือหาปั๊มน้ำมันไม่ได้ครับ ตอนนี้ไม่รู้จะรอดไม่รอด ฝากติดตามชมด้วยนะครับ เสร็จจากนี้เราไปปางอุ๋ง แล้วก็ค้างที่ปางอุ๋ง
ใช่
หนึ่งคืน โอเค ไปครับ ลุยกันต่อครับทุกคน ทุกคน ดูทางไปปางอุ๋งและบ้านรักไทย สุดจัดครับ โอ้โห คือเมื่อกี้คือเหวอเลย เหวอ เหวอแบบโคตรเหวอ ไปครับ อีก ยี่สิบหก กิโลเมตร
<laughs> No, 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 no. <laughs>
ตอนนี้นะครับก็ ถึงที่พักเรียบร้อยนะครับ ยังหนาวเลยทุกคน แต่ยังดีมีน้ำอุ่นให้นะครับ โอเค อี พี นี้ขอจบไปณที่นี้นะครับ เจอกันใหม่พรุ่งนี้เช้า อี พี ต่อไป